อยู่กับพวกเรา
ติงติงติ
ติงติงติง
ง
พุ่งไปเลยทุกคนสวัสดีต้อนรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาร่วมงาน Jetlag
ติงติงติง
ติงติง
เออต่อได้ต่อ
ติงติงติง
ติงติงติง
ไปครับไปต่อ
มาร่วมงานกันจอยๆไหม
จอยจอยมากครับเพราะว่า
จอย จอยจอยตั้งแต่ยังไม่เริ่มงาน
ใช่เพราะว่าผมกับพี่จ๊อบเนี่ย
มาร่วมงาน
เราก็ทำกิจกรรมด้วยก็คือ
ใช่มีกิจกรรมในการเสิร์ฟ
จำลองเป็นสจวตเข้ากับธีมของซิทคอมเรื่องนี้ก็คือ
แล้วก็มาถามผู้โดยสารว่าผู้โดยสารรับเครื่องดื่มอะไรดีครับ
Jetlag ใช่ใช่
แต่ว่าเครื่องดื่มเรา special หน่อยเป็นไวน์แดงกับ sparkling wine
ใช่
ตื่นเต้นเลยเมื่อกี้
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากครับ
โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เราไม่คิดว่าตัวอย่างที่ตัดออกมาเนี่ยเฮ้ยมันน่าติดตามขนาดนี้เลยนะ
ใช่
มุกแต่ละมุกที่มันเล่นเนี่ยมันแบบเอ้ยนี่มันเฟี้ยวดีว่ะ
หลายคนอย่างเงี้ยที่เราไม่คิดว่าแบบจังหวะจะดีขนาดนั้นอย่างพี่มายพี่เบิ้ลอย่างเงี้ยคือแบบ
เออใช่
แบบเราก็ได้เห็นนะตลก
เมื่อกี้คือเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์มาก
เหมือนใน teaser จะมีใครแวบๆมาแล้วเสื้อดำผม
เฮ้ยมีคุณด้วยนี่ คุณก็นั่งแบบเฮ้ย
อ๋อกูนั่งรอ Data กูไม่ต้องพูดอะไรเลยใช่ไหม
รับอะไรดีเนี่ย
อ่า ไปส่งให้
ใช่ใช่มีผมด้วยมีผมด้วยมีผมด้วย
บทของคุณนี่ยังไงแบบว่า spoil ได้ไหม
อ๋อวันนี้เหรอวันนี้ผมมาทำอะไรเหรอวันนี้ผมมานั่งตรงนั้นนะ นั่ง
อ๋อให้กำลังใจ
เฉยๆ
ความหล่อไง
เพื่อน
ผมมานั่งเฉยๆ คือต้องบอกว่าทุกครั้งที่ BOC มีงานแบบเนี้ย
ฮะ
press con แบบเนี้ยคือพวกเราก็จะตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหม่ของค่ายเราเนาะแนวใหม่ที่
อืม
BOC ไม่เคยทำเพราะส่วนมากมันก็จะเป็นแอคชั่นดราม่าผลงานที่ผ่านมาของ BOC นะครับตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก็ผมก็มีได้ไปรับเชิญมาแล้ว1 EP ก็สนุกสนานดีครับเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นก็รอติดตามครับ
รู้ว่าวันนี้เขาจะมีแถลงข่าวผมขำรอเลย
เออ
เฮ้ยขำเลยเหรอ
ผมรู้ว่ามันสนุกแล้วมันตลกมากคือต้องบอกเลยว่าซิทคอมเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยหาดูได้ยาก
มึงมานั่งข้างมันแทนกูได้วะ
มันหาดูได้ยากคือ
รักน้องรักน้อง
มึงสอนน้องหน่อย
ซิทคอมแบบนี้มันหาดูได้ยากครับผมเคยไปเปิดตู้กับข้าวแล้วไม่เจอ
เนาะ
ต้องไปเปิด
ทีวีหรือเปล่าทีวีเหรอทีวีเหรอ
มันก็เลยต้องมาเปิด True Vision Now กับช่อง
ทีวี ถูกต้องครับช่องวัน
วัน 31
วัน 31
มันได้ดูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
วันที่ 7 พฤษภา
มันวนเข้ามาขายของได้ยังไงวะ
7 พฤษภานี้
ช่วยน้องรักน้อง
โอเคโอเค
น่าดูมากน่าติดตามมากผมรอวันที่7นะครับผมดีใจมากผม ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม
จริงเปล่า
ในงานนี้นะครับ
อันนี้ spoil อ๋
พอในงานนึกว่าหนังใน
ในงานนี้ครับผม
อ
เรื่อง
รู้สึกว่าดีใจมากผมแล้วก็ขอให้ทุกคนครับติดตามชมครับผมว่าจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษคนไหนไปบ้างนะครับผมแต่ทุกคน
สี่คนเนี้ย ไปไหม
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงปะเนี่ย
ไม่เป็นไม่ได้
เฮ้ยอย่า
มีปะเนี่ยคุณ
เพราะ
หลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
มีปะเนี่ย
ว่าเครื่องบินอ่ะมันใหญ่มาก
คุณมีปะเนี่ยเฮ้ยคุณอย่าเก่งดิคุณ
มีอะไรไ
ไม่
รับเชิญปะเนี่ย
ป
ผมไปจากตรงนี้ได้ไหม
คุณมีรับเชิญปะเนี่ย
น้องรักน้อง
โอเค
โอเคครับ
ไม่น้องตื่นเต้น
ให้น้อง
ตื่นเต้นครับ
คือมีทุกคนมีแหละมีต้องมีอยู่นะ
ฮะ
ตื่นเต้นครับ
ก็ต้องรอดูครับติงติงต
ให้มันเป็นิ
ง
จริงจริงจริง
เราไปเข้าเฟรมของเขามันต้องกั้นขำไหมเพราะมันไม่ใช่จังหวะเราอะ
คือมันก็เป็นแนวใหม่คือถ้าถามผมในฐานะนักแสดงนะมันก็เป็นแนวใหม่ที่มันก็ต้องใช้ศาสตร์มากพอสมควร
เออ เออ เออ
คือมันก็เป็น acting ที่ผสมกับต่างๆเพราะว่าเขาก็เล่นไม่ได้ตามบทหรอกผมก็เพิ่งรู้ว่าซิทคอมเขาเล่นกันแบบนี้มันก็ท้าทายดี
เปิดมาไม่ได้เจอในตู้กับข้าวแต่มาเจอเจ็ด มันจะเป็นยังไงนะ
มันไม่เจอในตู้ข้ามเจอไหนวะบัม
คือ ตอนเนี้ยผมคือ
เจอ
อ่า เอากลับไปที่กับข้าว
เจออะไร
มึงมีไมค์แล้ว มึงเอาอะไรสองอันสามอันน่ะ
น้องไม่ส่งมาให้กูจะพูดต่อตัวละครนี่ที่ได้เห็นในตัวอย่างเมื่อกี้
โอ้โห
เล่นเปียโนด้วยเหรอ
แม่งแบบ แม่ง มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะมันดูไม่ไว้ใจได้สักคนเลยนึกออกป่ะ
ไม่น่าไว้ใจ
ไม่น่าไว้ใจอ่ะ
ไม่น่าไว้ใจ
ไม่อะไรนะเมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะ
ไม่ไว้ใจได้ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับเพื่อนผมคนใต้
ไม่ไว้ใจเลยนะไม่ไว้ใจได้สักคน
ไม่ศัพท์มันก็จะเรียนแปลกๆนิดนึง
ไม่ไว้ใจได้สักคนเลยอะไรอย่างนี้
โอ้ยพี่ก็บอกคนใต้ไม่เป็นแบบนี้
คนใต้ไม่เป็นแบบนี้
แต่แซวกันเรารักกันมาด้วยกันสี่คน
อ่า
ผมบอกแล้วไม่ได้สาระแต่ว่าผมหรอกก็จะได้อะไรประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่าเราปกติค่ายเราขายหลอกไงนะ
ไม่เคยขายหล่อเลยเอามาจากไหนครับขายหล่อ BOC ไม่เคยขายหล่อเลยครับ
เออขายรอยยิ้มขายตลก
ครับ
เนาะ
ครับ
คือต้องบอกว่าไม่ขายหล่อเพราะพวกเราหล่ออยู่แล้ว
ขายนะ
โอ้
เราไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้น
ย
ใช่เราไม่เคยคิดเพราะว่ามันเป็นพรสวรรค์ที่มันติดกับเราอยู่แล้วกูหมั่นไส้ตัวเองมากเลยว่ะ
เพราะว่ามัน แบบ โอเคก็
กูอยากออกไปจากตรงนี้
ใครแม่งจับพวกมึงมานั่งด้วยกัน
กูอยากออกไปจากตรงนี้มาเจ๊พากลับบ้านได้ป่ะ
ดูน้องด้วยน้องนั่น
เฮ้ย
มึงดูน้องด้วยน้องน่าซึม
จะถามสัมภาษณ์น้องผมถ้าไม่เจอในตู้กับข้าวเนี่ยเราไปเจอที่ไหนได้
เอาแล้วเอาแล้วกลับตู้ข้าวแล้ว
ผมต้อง คือจริงๆคือบางบ้าน
กูเกลียดการเกิดอยู่มันมาก
ตู้ข้าวไม่มีจริงๆครับก็
ไม่เกิดแบบ
ฝากติดตามด้วยครับผมใน
ใน
นี่เลยครับผมช่องวันครับ
ตุย
แล้วก็ในแอปพลิเคชันคือ
ผม ชูชั่นครับผม ฝากตามติดชีวิตพวกเราด้วยนะครับผมแล้วดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับ
ครับผม
ผมแบบตลกมาก
ไปดูเลยครับขำกิ้งลิงกับหมา
ไม่ยังไปดูไม่ได้เพราะว่าวันที่7นะครับผม
โอเค
7
7อะไรครับ
7
พฤษภาคม
7
พฤษภาคม
7 พฤษภาคม
พฤษภา ครับ
ถ้าเราเป็น passenger เราเลือก flight attendant มา service เราได้สักคนหนึ่ง
ครับ
เลือกใครดี
ผมเลือกพี่ชายแล้วกัน พี่ชาย
ทำไมครับ
ก็ทำไมอ่ะก็เลือกพี่ชายอ่ะ
ไม่แบบ
ใจเย็นใจเย็น
ทำไม
ใจเย็นก็น้องก็ถามมาทำไม
ไม่เขาดูแบบว่า ดูเป็นคนใจดีแบบว่า
อ่า
แบบเฮ้ยสมมติเอานู่นเอานี่เอานั่นหน่อยก็รบกวนเขาเขาน่าจะมาเสิร์ฟเราง่ายอะไรเงี้ยเขายิ้มตลอดเวลา
เสิร์ฟง่าย
ผมขอเลือกพี่ชบาครับเขาน่ารักครับ อยากให้เขามาเสิร์ฟ
ผมขอเลือกเปิดประตูฉุกเฉินเพราะผมจะลง
แต่ตรงนี้ได้
ผมไม่อยากขึ้นเครื่องลำนี้ ผมอยากลงไม่อยากขึ้นลำนี้ แต่ผมเปิดประตูฉุกเฉินเขาจอดให้ผมไงเพราะผมจะลง
เออ ถูก อยากให้ใครมาเสิร์ฟ
มาเสิร์ฟฮะผมขอ
เออใครดี
มึงอย่าเกินอีกนะ
มึงเกิดเยอะอ่ะ
นี่เขายืดเวลา
เพื่อนเราสักคน
ผมขอ
มาแล้วเนี่ย
พี่เราใครก็ได้คนหนึ่ง
เลือก ติดกิฟต์ครับ
เพราะว่า
ไหนเข้าใจเลือกนี่
ผม
<laughs>
คำล้วน
มาเสิร์ฟแล้วค่ะเพราะว่า
ผมชอบแบบ
บัมนั่งตรงๆ
จบครับติ่งติงติง
อันนี้ไม่ใช่ acting นะไม่ใช่ acting นะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะ
ไม่ผมชอบการบริการเขาดูเป็นคนแบบพูดเก่ง
ตามดูเนาะ Jetlag
ผมชอบ
ครับติดตามดูครับ
เจ๊ทแหลกครับ
เราได้ออกจากตรงนี้แล้วนะ
ครับผม
ใช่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 อันนี้จบแล้วใช่ไหมครับผมเดินออกมาแล้วใช่ไหม
ลากันเถอะนะฮะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับบาย
ขอบคุณมากนะครับติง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 ติ
ติงติงติง
ติงติงติง
ง
ติงติง